ใหญ่ครับแล้วเขาเอาป้ายเรียงต่อกันแบบนี้ถ้าเวลาที่ศิลปินท่านไหนขึ้น
อ๋อ
เขาก็จะเปิดไฟป้ายนั้นแล้วก็ดับไฟของศิลปินท่านอื่นลงครับ
อ๋อ เอาแบบนั้นเหรอ
ใช่ไหม
เอาตรงๆนะ
อ่า
แบบนั้นเข้าใจอยู่นะ มึงหันไปดูดอเด็กกับลอลิงกูสิ
อ่า
โอ้แม่สาวน้อยทำไมมันเป็นแบบนั้นได้
อันนั้น อันนั้นดอเด็กหายตัวหนึ่งใช่ไหมครับมันอาจจะแปลว่าตัวนั้นไม่มีฐานเลย
อ๋อ
นี่มาดูยอยักษ์ครับ ตัวนี้คือ
โอ้ไม่
ยอยักษ์แบบสู้ชีวิต
โอ้ไม่ โอ้ไม่ยอยักษ์แบบนี้กูบอยยอยักษ์ของปลายแบบนี้กูเห็นหลายงานแล้วซะด้วยสิ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนทองเปลี่ยนฐานเอาซะเลย
อันนี้คือป้ายดึกดำบรรพ์
เรื่องน้ำมัน
แต่ถ้าป้ายที่มันมีไฟขึ้นเยอะๆจะเป็นแบบนี้ครับ
มองไกลๆนึกว่างาน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
แต่จริงๆเหมือน ตีมอวกาศปะ
มองไกลๆเห็นไฟแสงสีแบบนี้ นึกว่างาน วันเกิดเขาจัดกันอยู่แถวบ้านแบบนี้แหละ
เอา ไหน
อันนี้ก็ปั๊บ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 แต่เราเด็กนะแก้หน่อยนะเราเด็กกับหางลอลิงนะ
ครับ
อ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะคุณไปโอริโอ
ครับผม
คุณว่าดอเด็กไม่มีฐานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลอลิงมันคือยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
มันเป็น skill การไล่สี
อ๋อ
ไล่สีขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ให้มันมีสีครับ
ไล่สี
ใช่ครับ
จากไม่มีสีแล้วค่อยๆมีสีมีสีขึ้นไป มันเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ในการเรียนรู้ของวิชาศิลปะ และวัฒนธรรม อ้าว
อะไร
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
แล้ว เลทูยูวันเกิดใคร
โอ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เกิดอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ล่ะเขา happy birth แล้วเขาหันหน้ามาหากูเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ happy birthday อีกแล้ว กูว่าทนหนังงานไปนะเขาหันหน้ามาหากูเบิด เอาเค้กขึ้นมาเป่าก็ได้นะได้จะหันหลังให้ทำท่าว่าไม่รู้เรื่อง
เซอร์ไพรส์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  Happy birthday to you.
ยับยับยับ ผู้ใดเอ่ย
ไผว่าไผว่า ขี่ข้างคาเขียนตะปาหรือเปล่า
คิดเบิ้งนิดดี
ปลาหรือเปล่า ปลา
ปลาอีหยังปลาตองหรือปลาทอง
ปลา ปลาตีนหรือเปล่าวะ
มาแมนมาแมนไอ้ท้ายอีกหนึ่งรอบ
โอ้ย ปลารถ หรือว่าที่มันอยู่ในหมาหรือเปล่าวะ
อีหยังอีหยังขนหมาหรือหูหมา
โอ้ พูดมาได้แล้ว โอ้ มาทำไมไอ้บ้านนาเลยหนัวน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลามีหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงบนเหล่นเห็บหมา
สัว
กูว่างไปมาบางหันปั๊บเดี๋ยวตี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 ปุ๊บเห็บหมาปั๊บกูก็ถิดหลบเลยนอนเลย
อ่ะ อ๋อ
มันที่เขาแกกพอดีเพื่อน
เมื่อไรเตี่ย
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็บหมาปั๊บ อ่ะโอเคแล้วเนาะ สรุปแล้วเอ้านอนเล่นหยังเฮ้ยลุกขึ้นมาแม่ไป โอ้ยเมื่อยครับ ที่ได้ห้องเพลงมาเนี่ย ผิดทางเพื่อน
เออ
อ่ะ เต็มที่เพื่อน โอเค ร้องเพลงเถอะครับ
มา มา มาสิมา เขาไม่ต้องรอเขาสคริปต์หรอกว่ามันนี่มันมีลมเอาอารมณ์เขาสคริปต์มา
อะไรนะอะไรนะครับ
ไม่มีอารมณ์ร้องเข้าสคริปต์อยากร้องไปทั่วไปทีบเสนอเกิน
พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ วันหนึ่งไม่มีอารมณ์อยากร้องเพลงเข้าสคริปต์ก็ไม่ร้อง วันหนึ่ง อยากร้องลิเกก็ร้อง วันหนึ่งอยากเอาเก้าอี้มานั่งพูดก็มานั่ง
นี่เจ้า ไอ้อ๊อฟมันว่าข้าว่าอย่าร้องลิเก ไอ้อ๊อฟคนนี้ มันจะเป็นคนโดนเทสำหรับเรา ให้มันนั่งเกาไข่ตัวเองอยู่ในห้องนั่นแหละ แกจะไปรู้อะไรไอ้อ๊อฟเวลาร้องลิเกช่างมีความสุขซะเหลือเกินเตรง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  ลองออกนอกสคริปต์เถอะ ไม่ต้องร้องตามสคริปต์
ถ้างั้นขอร้องเพลงนี้ก่อนได้ไหม
เพลงอะไร
นี่ ก่อนที่มันจะถูกตัดออกไป
ถ้าเธอรักฉันจริงผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังให้อ้ายไปส่งแรงโน้มถ่วงเลือกมาเพลงหนึ่ง
อ่ะ
อ้าวโอเคเลือกแล้วให้อ้ายไปส่งใช่ไหม
พี่ครับ เลื่อนไปตรงที่ นุกธนดลร้อง 3-4 เพลงรวดได้ไหมครับ ไปร้องเยอะกว่า ตรงเม็ดเล่อะพี่
ให้เลือกเลย
เม็ดเล่ขอใบแหน่รถสองแถว คิมิโนโตะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันคือสคริปต์รวมของข้าเอ็งร้อง 3-4 เพลงเลย
แล้วที่เจ้า
เลือกมาหนึ่งเพลง และก็ร้องตามข้าไป แต่ขอให้ข้าร้องได้สักหนึ่งเพลงเลือกมาเลย โอเคเลือกตามตะวัน